เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมกระทรวงยุติธรรมพบสื่อมวลชน เชื่อมั่นเข้าถึงที่พึ่งประชาชน โดยมีนางพงศวาส นีลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรม คณะผู้บริหาร และหน่วยงานในกำกับกระทรวงยุติธรรม คณะทำงานโฆษกกระทรวงยุติธรรม สื่อมวลชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมสนฉัตรชั้น สาม อาคารกระทรวงยุติธรรมโดยกิจกรรมกระทรวงยุติธรรมพบสื่อมวลชน เชื่อมั่นเข้าถึงที่พึ่งประชาชน มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานของกระทรวงยุติธรรม ในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม คณะทำงานโฆษกกระทรวงยุติธรรม และสื่อมวลชนแขนงต่างๆ ในการร่วมมือการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และภารกิจของกระทรวงยุติธรรมไปสู่ประชาชนด้วยความถูกต้อง รวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ รวมทั้งเป็นกิจกรรมเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสะท้อนปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะต่างๆ ตลอดจนเป็นการแสดงความขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการเผยแพร่ข่าวสาร และภารกิจของกระทรวงยุติธรรมเป็นอย่างดีมาอย่างต่อเนื่อง